ในฐานะเป็นน้องใหม่ <laughs> เป็นน้องใหม่ของเพลงแนวนี้นะครับแนวสไตล์ของไททศมิตรก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับนะฮะอย่ามองว่าพี่ไม้แก่นะครับแต่ว่า ก็
นับอายุแฟนเพลงส่วนใหญ่ของไมค์
พอที่จะ
ภิรมย์พรวัยไล่ๆหรือว่ามากกว่าศิลปินแค่นิดหน่อยนะคะแต่ว่าต่อไปน่าจะได้เห็นวัยรุ่นวัยมันต่อแถวเข้าด้อมค่ะเมื่อรุ่นใหญ่วงการลูกทุ่งเขาโดดมาร่วมแจมกระแส collab ข้ามสายทำเพลงใหม่ค่ะกับวงร็อกเพื่อชีวิตขวัญใจวัยโจไททศมิตรมีเบื้องหลังการถ่ายภาพนิ่งมาให้ดูนะคะรุ่นใหญ่ฝากบอกว่าออกจะกลมกลืนไปกับ6หนุ่มที่เปลี่ยนลุคมาแนว clean clean ใสๆแต่ความ soft ก็แค่ภายนอกนะคะเพราะว่าเนื้อในดนตรียังคงลายเซ็นดุดันแบบฉบับไททศมิตรไว้เต็มที่ค่ะและเป็นเหตุผลของการเลือกมาร่วมงานในเพลงใหม่ของไมค์ ภิรมย์พรตั้งชื่อเพลงว่าถนนนักสู้นะคะ แม้แนวดนตรีต่างสไตล์ค่ะแต่ว่าที่เหมือนกันคือหลายผลงานพูดถึงชีวิตคนและการให้กำลังใจเพื่อสู้ต่อซึ่งฟังได้ทุกวัยทุกยุคตามความตั้งใจของนักร้องขวัญใจแรงงานที่อยากปรับตัวไปหาแฟนเพลงเจนใหม่ค่ะ
ในภาคอีสานก็จริงๆวัยรุ่นภาคอีสานทุกวันนี้ทำเพลงมาเนี่ยถามว่าต้องยอมรับเลยว่าเราตามเขาไม่ทัน ฉะนั้นเราก็เลยว่าเราต้องปรับตัวใหม่นะฮะฉะนั้นแล้ว เราก็เลยว่า สิ่งเหล่านี้แหละมันที่จะทำให้เราเองได้อยู่ในโซเชียลนะไม่ได้ตกยุคแล้วถ้าเรามาร้องเพลงแนวนี้แม่ๆเหล่านั้นจะฟังเพลงเราไหมเนาะก็คิดอยู่นะ แต่ที่คิดไปคิดมาแล้วถามโอ้ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงถามว่า เราก็มีเขาเรียกว่า วิธีที่จะบอกแม่ว่าคือ ผมไม่อยากตกยุคนะแม่ แม่ก็ต้องปรับด้วยนะ
ที่ตัดสินใจร่วมงานกับศิลปินร็อกรุ่นน้องนะคะมาจากความชื่นชมค่ะที่ไมค์ ภิรมย์พรมีต่อวงไททศมิตรว่าเป็นวงดนตรีและเสียงของคนเพื่อชีวิตรุ่นใหม่เพลงใหม่นะคะก็เลยขอเลือกเองกับมือค่ะเฉพาะปีนี้ปีเดียวกระแสของวงมาแรงแสงส่องถึงกว่าเดิมมากนะคะทั้งความสำเร็จเดือดๆของคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกตกคนฟังเข้าด้อมเสาไฟหรือคำที่ใช้เรียกแฟนเพลงของไททศมิตรค่ะ โดยล่าสุดยังคว้ารางวัลอัลบั้มยอดเยี่ยมเวทีสีสันอวอร์ดจากผลงานเพื่อชีวิตกูแต่ใช่ว่ารุ่นใหญ่เขาจะเล็งรุ่นน้องอยู่ฝ่ายเดียวนะคะเพราะว่า list รายชื่อศิลปินที่วงร็อกเพื่อชีวิตอยาก collab ด้วยมีชื่อพี่ไมค์อยู่อันดับหนึ่งมาตลอดค่ะแต่จะมีใครอีกบ้างต้องไปฟังจากปากนักร้องนำแต่ละชื่อบอกเลยตำนานทั้งนั้นค่ะ
พี่มนต์แคนแก่นคูณ ใช่ใช่ อยากร่วมกับพี่มนต์แคนแล้วก็พี่ น้ารุ่นเก่าๆเพื่อชีวิตเนี่ยเราแน่นอนอยู่แล้วสักวันหนึ่งก็คงจะมีผลงานร่วมกันแบบพี่ปู น้าแอดอะไรเงี้ยน้าหงาพี่มนต์แคนนี่ก็เบอร์แบบต้นๆคือแบบ เรื่องวิวนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเขาครองแบบอันดับผมว่าอันดับต้นๆของเอเชียของโลกได้เลยอะไรเงี้ย ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยความเป็นลูกทุ่งจ๋าๆแท้ๆอย่างเงี้ยอย่างของพี่ไมค์เรายังมีความใกล้เคียงในความแบบเป็นเพื่อชีวิตอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นลูกทุ่งแบบพี่มนต์แคนเงี้ยมันจะออกไปในรูปแบบไหนเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เพลงใหม่เข้าห้องอัดเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรุ่นใหญ่สายลูกทุ่งเพียงหนึ่งเดียวบอกว่ายากที่สุดคือจะทำยังไงให้เสียงร้องของตัวเองเข้ากับความดุดันของดนตรีร็อกก็เลยต้องเพิ่ม energy ค่ะมากกว่าการร้องเพลงลูกทุ่งปกติเหลือแค่รอลุ้นกระแสจากเหล่าแม่ๆนะคะที่เป็นแฟนเพลงของตัวเองและลุ้นว่าคนฟังเพลงร็อกรุ่นใหม่จะเปิดใจให้นักร้องยาใจคนจนหรือเปล่าค่ะ